อุ๊ย นี่ไง นี่ไง หาตั้งนาน โดนเต็มเต็ม ขึ้นมาอีกเดนั่นไง เล็งมาอยู่เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอด มา เอาละครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปวันนี้เราอยู่กับเกม Battlefield V นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นปืน Kar เก้าสิบแปด เค กันนะครับผม เป็นปืนของคลาส Recon นะครับ ก็เป็น sniper ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผม อ่า อันดับแรกไปแต่งปืนกันเลยครับ ก็จะเป็นเซตที่ผมถนัดนะครับผม ตัวแรกที่ผมใส่ไปก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ Quick Aim นะครับ ก็จะทำให้ปืนเล็งเร็วขึ้นนะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวนี้เลย Custom Stock นะครับ ก็คือจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ เวลาเราขึ้น scope หรือเวลาเรา aim นะครับ ตัวต่อมาสายเดียวกันเลยครับ Machine Bolt นะครับ ตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเพิ่ม fire rate นะครับ ก็คือจะยิงนัดต่อนัดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมใส่เป็นตัวนี้ครับ เป็นขาตั้งนะครับ ก็คือเวลาเรานอนยิงเนี่ยปืนมันจะนิ่งมากเลยนะครับ เอาละครับ ของแต่งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ที่ผมถนัดนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ มาโดนนัดนึง โอ้โห ไม่ตายฮะ ต้องยิงโดนหัว ซึ่ง ซึ่งมันยากมากเมื่อกี้ โคตรไกล โอเค ยึดจุด A ได้แล้ว โดนเต็มเต็ม ขึ้นมาอีกเดเขาเห็นผมปะวะ ผมว่าน่าจะเห็นนะ นั่นไง เล็งมาอยู่เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอด มา ขออย่าให้มีแฮกเถอะ รอบเนี้ย ย้ายมาหลายห้องแล้วครับ อุ๊ย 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 มีกระสุนเฉียดหัวฮะ น่าจะอยู่ข้างใน ใช่ เรียบร้อย อือหือ เจ็บหนักเหมือนกันฮะ มีสองตัวเมื่อกี้ ผมโยนโดนไอ้ตัวข้างนอกยิง ไปบุกต่อฮะ อยู่ไหน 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 นี่ไง ไม่โดน ออกมาดิ เดี๋ยวผมรอก่อน เผื่อเขาโผล่มาอีกฮะ ถ้าไม่โผล่ก็ไป ดันไปต่อ อืม ไม่โดนหัว โอเคได้ assist อืม ไม่โดนอีกฮะ อยู่ไหน นี่ไง โหหงายหลังไปแล้วฮะ ตรงนี้มี sniper โอเคพวกเราน่าจะจัดการได้ละ ไปต่อครับ ผมว่าเดี๋ยวดันขึ้นไปซุ่มบนเขาตรงนี้ดีกว่า จะเรียกเขาหรือเรียกเนินดีวะ <laughs> เรียกว่าเนินดีกว่านะฮะ โอเค สปอต โอ้โห ตอนนี้ที่ห้องผมเขาซ้อมไอ้หนีไฟกันนะฮะ โอเค ก็เลยจะมีเสียงอลามหน่อย เอา เรียบร้อย หนีก่อนละครับ ไม่ไหวแล้ว หนีก่อนละครับ ไปดันไปต่อเพื่อน จุด B คือเป้าหมายของเรา ตายกันเป็นเบื่อ โดน โดนตัวไม่ตาย ต้องหัวเท่านั้นครับ ถึงจะ one shot one kill อืม <laughs> ยิงผ่าพุ่มไม้ไปเลยดิ ผมว่าเล่นไอ้ในป้อมก่อนดีกว่า ออกมาดิ เล่นไอ้ในป้อมดีกว่า โอ้โห เล่นตรงนี้ก็ได้วะ โดน มา ผมจะไม่ขึ้นเขาตรงนั้นอีกแล้วแม่งตายบ่อยเหลือเกิน ยิงไม่เข้าหรอก ตอนนี้คือบุกยึดไม่ได้สักทีครับจุด B มันมีไอ้คนที่ใช้ sniper มันใช้ hack ครับมันโอ้โห ดูครับห้าสิบแปดตายหก แล้วยิงดูครับโดนหัวทุกดอก แม่งเป็นไปไม่ได้ ผมยังยิง <laughs> ยิงหัวทุกดอกยังผมยังทำไม่ได้เลยนะ เออแล้วนี่ โอ้ ผมยิงทุก เดี๋ยวนะ โดน เรียบร้อย เออ ดูดิ ดูเขายิง โอ้โห หัวทุกดอก บอกเพื่อนกัน เดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวมันน่าจะยิงหัวผมเนี่ย โดน โดนดิวะ โอ้โห my god โอเคได้ละ นี่ไง สองอะไรอยู่พ่อหนุ่ม <laughs> เกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ โอ้โห ดีนะ ลั่นไกลก่อน ไม่งั้นผมหัวแตกเหมือนกันแหละเมื่อกี้ อุ๊ย ไม่โดนได้ไง เฮ้ย บ้านะ ระยะนี้มันไม่น่าจะได้กะอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ๆยิงฟรีไปเลยครับ แต่ผมไม่ได้สักตัวนะเมื่อกี้ ได้แต่แอสซิสต์เรียบร้อยหัวแตก <coughs> น้ำลายเข้าคอพอดี <laughs> เอาละครับ ผมอยู่นี่แหละ อุ๊ย กูไม่อยู่ก็ได้ เอ้า What the fuck <laughs> อุ๊ย นี่ไง นี่ไง หาตั้งนาน เรียบร้อย อย่าปีเข้ามาแบบนี้ดิ มีตัวหนึ่งมา จัดการหน่อยดิเพื่อน อย่า โผล่มาเด้ โผล่มาเด้ เรียบร้อยไปเด้ ตรงนู้นมีสองอืมโอเค ยึด เอ เรียบร้อยครับ ดันต่อ หัวแตกไปหนึ่ง ใจเย็นพี่ โดน แต่ไม่ตาย ทำไมไม่โดนวะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เฉียดหัว โอ้โห <laughs> ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วฮะโอ้โหยิงระยะนั้นโดนหัวทุกดอก แม่เจ้า มันคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แฮกเกอร์ เบื่อมาก เอา ก็เด้งลงมาอีก หวัดดี มีป่ะ ชุบเพื่อนกันฮะ
Duck next time.
นี่ไง พกพิฆาต โอ้โหไอ้นี่ไม่ใช่ละเดี๋ยวนะ ต้องไปแล้วครับ อือ ทนหน่อยเพื่อน เดี๋ยวนะ เพื่อนไม่ทนแล้วครับเพื่อนไปละ ระเบิดก็ไม่มีด้วย เออปายัดเข้าไป ตรงนี้เยอะ ต้องเข้าไปให้ได้ครับตรงนี้ ไปได้เลยสวยเลย โอเค สวยเลยอย่างนี้ โอเคยึดได้แล้วจุด A ไปต่อครับ ตรงนี้น่าจะมี ไปทหาร ชัยชนะ ชัยชนะอยู่ที่เอื้อมมือ โอเคยึดได้ครับ หืมเฉียดหัว เอาดิ มาดิ เพื่อนจัดการหน่อย หัวแตกไป มีปะเนี่ย เสียวๆอยู่นะฮะ ทำอะไร โดนสปอตอยู่ยังไม่รู้ตัวหรือไงเนี่ย เออ เรียบร้อยหัวแตกไปหนึ่ง อุ๊ยโอ้โห ยึดแค่อีกแล้วครับเจอแฮกอีกแล้ว โอ้โหดู ดูไอ้ฝั่งนั้นฆ่าสองร้อยเจ็ดตัว ตายยี่สิบเก้าแม่เจ้า หัวแตก ปืนพกแล้วกันระยะนี้ อุ๊ย อย่าประพฤติอุ๊ย <laughs> ไม่โดนได้ยังไง โอ้โห ข้างหลังผมเพียบเลยอะ ถ้ามันโผล่มานี่คือขีดเลยนะเนี่ย จะเพิ่งโผล่มานะเว้ย เอ เอ ยึดเอ ยึดเอ ลงมาทำไมวะเนี่ย
I need help! Please!
เอา ชนะจนได้ครับผม โอ้โห กว่าจะชนะได้นะครับ ฝั่งนู้นมันมีแฮกนะครับ ฝั่งเราผมว่ามันก็น่าจะมีแหละ มันมันคงไม่ชนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับปืน kar เก้าสิบแปด นะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ